ตราบใดที่ยังมีแรงจะแปลงไรนาเป็นดินพระผลพอเพียงให้เลี้ยงตัวตนเป็นคนละเมืองพออยู่พอกิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันวิไลลักษณ์นาครุ่งเรืองค่ะ
ผมอนันต์ผู้สิทธิกุลครับ
ในรายการทางสายใหม่ รายการร่วมกันคิดพิชิตเป้าหมายร่วมกัน ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทางสถานีโทรทัศน์ Miracle Channel ค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านใหญ่อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เราจะมาดูกันสิว่าครอบครัวผาสุกจากการที่นำหลักการสหกรณ์ไปใช้เป็นอย่างไร ซึ่งเราได้รับเกียรติจากคุณวรนุชจันทโรจน์ผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนวัดตาลานใต้สวัสดีค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะ คือเด็กหญิงอารยาจันทโรจน์ นักเรียนนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดตาลานใต้ค่ะ
เรียนท่านผู้ชมครับวันนี้รายการทางสายใหม่ ได้หยิบยกเอาประเด็นเรื่องของครอบครัวผาสุกเนี่ยมานำเสนอต่อท่านผู้ชม ที่มาที่ไปของ แนวคิดในเรื่องของครอบครัวผาสุกเนี่ยอยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมว่าด้วยพระราชประสงค์ขององค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเนี่ย ภายใต้แผนพัฒนาเด็กและ เยาวชนในถิ่นทุรกันดารเนี่ยได้มองเห็นการพัฒนา 3-4 เรื่องหลักๆด้วยกัน ในเรื่องแรกก็คือเรื่องของโภชนาการ เราต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้เนี่ยเรามีความจำเป็นต้องเติมเต็มด้านโภชนาการเพื่อสร้าง วิวัฒนาการหรือพัฒนาการของเด็กเนี่ยให้มีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้น ประเด็นที่2ก็คือโอกาสทางการศึกษา เราคิดว่า โอกาสทางการศึกษาสำหรับเด็กไทยในอนาคตเนี่ยนะครับน่าจะได้รับการเรียนรู้ร่วมกันคู่ขนานไปกับ การจัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรที่กระทรวงศึกษากำหนดไว้ ประเด็นที่3ก็คือเรื่องของ ความเข้าใจในรากฐานของอาชีพโดยเฉพาะอาชีพภาคการเกษตรเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเสาหลักเศรษฐกิจของชนบทไทยเนี่ยเราจำเป็นต้องให้เกิดการรับรู้ เพื่อนำไปสู่การ ศึกษาอย่างเป็นรูปธรรมได้สุดท้ายก็คือเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ทั้ง 3-4 เรื่องหลักๆที่พระองค์ท่านได้พระราชทานไว้เนี่ยอยู่ในกรอบของการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร กลไกที่เราคิดว่าโอกาสของการพัฒนาทั้ง 3-4 เรื่องประสบความสำเร็จเนี่ย ก็จะอยู่ในส่วนของโรงเรียนซึ่งผ่านระบบการเรียนการสอนของครูบาอาจารย์อีกส่วนหนึ่งคือการรับรู้ผ่านครอบครัวซึ่งเป็นผู้ปกครองนักเรียนโดยตรง เพราะฉะนั้นถ้าเราผสมผสานการเรียนรู้ในโรงเรียนกับการรับรู้ผ่านครอบครัวนะครับก็จะทำให้เกิดการเติมเต็มให้กับการศึกษาและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กได้วันนี้เราอยู่กับครอบครัวของเกษตรกรในพื้นที่ผักไห่นะครับคือคุณวรนุชจันทโรจน์ ซึ่งเป็นผู้ปกครองของเด็กก็คือน้องแป้งนะครับก็คงอยากจะ เรียนถามในเรื่องของวิถีชีวิตการใช้ชีวิตในครอบครัวแล้วก็ เพื่อนำไปสู่การลดต้นทุน แล้วก็การใช้ชีวิตนอกครอบครัวเพื่อนำไปสู่การสร้างรายได้เนี่ย คุณวรนุช คิดยังไงกับสิ่งเหล่านี้ครับ
ค่ะการที่เรามีแบบ อาหารหรือมีรายได้มีพืชผัก ต่างๆที่อยู่ในบ้านเรา มันช่วยให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านเราได้มากขึ้นเราไม่ต้องไปซื้ออย่างปลาเราเลี้ยงไว้นะคะปลาเราเลี้ยงไว้เราก็มีปลามาทำเป็นอาหารส่วนหนึ่งเราก็นำไปขายได้โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อกินผักไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งอะไรทุกวันนี้ก็ปลูกผักขายด้วยแล้วก็ขายของด้วย
ครับ
เป็นรายได้เสริมเข้ามา
อันนี้คือในครอบครัว
ค่ะในครอบครัวค่ะ
ก็เป็นไปตามแนวพระราชดำริเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือผลิตเพื่อบริโภคในครัวเรือน
ค่ะ
ส่วนที่เหลือก็
นำไปขาย
ขายเพื่อนำไปสู่การสร้างรายได้
ค่ะเป็นการสร้างรายได้
และชีวิตนอกครอบครัวที่เรา ก่อให้เกิดรายได้นอกเหนือจากการเอาผลิตผลออกไป
ก็มีการตั้งร้านค้าเป็นร้านค้าพอเพียง
ครับ
นะคะอยู่ทางด้านหน้าหมู่บ้าน
เป็นยังไงฮะหน้าตาร้านค้าพอเพียง
เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวร้านขายน้ำปั่นชาโอเลี้ยงเนื่องจากนำเงินของเงินร้านปันผลเงินร้านของหมู่บ้าน
ครับ
มาใช้ในส่วนนี้ พอปันผลมาเราก็เอานำส่วนนี้มาเก็บมาออมไว้พอออมเสร็จแล้วนะเราก็นำเงินเหมือนเป็นเงินก้อนก้อนหนึ่งเราก็นำเงินไปทำร้านค้าร้านค้านี้ก็จะขายของแบบราคาที่แบบพอเพียงสำหรับในหมู่บ้านไม่ต้องไปขายแพงเหมือนตามตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราขายเหมือน ทำกินกันในหมู่บ้านแค่พอกินพอใช้รายได้มีเงินเก็บบ้างได้กำไรบ้างแค่นี้พอ
กลับมาที่น้องแป้งในฐานะ สมาชิกในครอบครัวที่เรียนอยู่ในโรงเรียนแล้วก็ใช้เวลาบางส่วนช่วยพ่อแม่เนี่ย น้องแป้ง มีงานอะไรที่บอกท่านผู้ชมว่าเราช่วยยังไงเราเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง
หนูก็กลับมาจากโรงเรียนก็ออกไปช่วยแม่ ขายของค่ะ ออกไปช่วยเก็บร้านดูแลบ้าน กวาดบ้านถูบ้าน ค่ะ
ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในอาชีพที่คุณแม่ไปสร้างรายได้และในครัวเรือนนะการปลูกผักที่คุณแม่เล่าให้ฟังการเลี้ยงปลาเนี่ย คุณแป้งเอาหลักวิชาที่เรียนจากโรงเรียนมาคุยกับคุณพ่อคุณแม่ไหม
เคยค่ะ
เป็นยังไง
ก็สมมุติว่าโรงเรียนสอนปลูกผักหนูก็เอาการปลูกผักจากโรงเรียนมาปลูกผักที่บ้านค่ะ
มีอะไรที่คุณแม่เชื่อและมีอะไรที่คุณแม่ไม่เชื่อ <laughs> มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ ผมกลับมาที่คุณวรนุชนะครับ ในโอกาสที่ลูกได้หยิบเอาความรู้ใหม่ๆจากโรงเรียนมาพอยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะและเราก็มาเรียนรู้โดยที่ เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับเราพอยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ค่ะเช่นการออมที่เขาทำจากโรงเรียนนะคะ
ครับ
ทุกวันนี้ก็สมมุติเอาเงินไปกินโรงเรียนวันละ20 บาท เขาจะกินแค่10 บาทเพราะโรงเรียนมีโครงการอาหารกลางวันอยู่แล้ว
ครับ
อีก10 บาทเขาก็จะฝากกับโรงเรียน
ครับ
พอฝากเสร็จแล้วกลับบ้านมาเขาแบบเสาร์อาทิตย์เราให้ตังค์อย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยกินเพราะเรามีร้านค้าของเราอยู่แล้วเขาก็จะนำเงินส่วนนั้นน่ะ ไปเก็บไว้ฝากธนาคารเพื่อเป็นการอดออมของเขา และส่วน พืชพันธุ์ธัญญาหารพืชต่างๆที่เราปลูกไว้ผักต่างๆที่ปลูกไว้เราก็จะสอนเขาว่าอันนี้ถ้าเกิดเราปลูกมาแล้วเราเก็บไปขายเราก็จะได้เงินพอได้เงินส่วนนั้นเราก็เก็บไว้ออม เพื่อประโยชน์ในวันข้างหน้าของเราเป็นค่าใช้จ่ายของเราในบ้านและในครัวเรือนของเรา
นอกจากตัวเม็ดเงินที่เราให้กับลูกไปโรงเรียน
ค่ะ
ลูกก็เกิดการออม
ค่ะ
ถามว่าในเรื่องของคุณภาพชีวิตเรื่องโภชนาการสุขภาพของน้องแป้งภายใต้การออมเนี่ยดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะรู้จักอดออมการเก็บการรู้จักใช้รู้จักจ่ายรู้จักประหยัดนะคะเวลาไปไหนไปไหนอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยใช้เงินเขาจะไปกับแม่หรือไปกับอาไปกับน้าไปกับป้าเงี้ยเขาจะเอาเงินอื่นตัวเงินเขาจะออมไว้เขาจะเก็บไว้ว่าเขาจะไว้เก็บไว้เรียนสูงๆเก็บเพื่ออนาคตของเขาเขาจะเก็บไว้เรียน อย่างเงี้ยค่ะ
ครับเรียนท่านผู้ชมครับ ในเรื่องครอบครัวผาสุกที่ใช้หลักการที่องค์สมเด็จพระเทพได้พระราชทานไว้ในเรื่องของโภชนาการก็ตามในเรื่องของการเรียนรู้ในชั้นเรียนก็ตามรวมไปถึงการเรียนรู้อาชีพจากผู้ปกครองก็ตามเนี่ยมันย้อนกลับมาให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันในครอบครัวเพื่อนำไปสู่การปูพื้นฐานครอบครัวผาสุกซึ่ง ในรายการทีเด็ดก็คงจะเห็นภาพของประโยชน์ที่เกิดขึ้นที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นครับ
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านแฟนเพจตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ และในช่วงหน้าช่วงทีเด็ด The Priority คุณผู้ชมจะได้พบกับความพอเพียง ความผาสุกของครอบครัวนี้นะคะ ตอนนี้ขอพักสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการทางสายใหม่กันต่อนะคะ ช่วงนี้ชื่อว่าช่วงทีเด็ด The Priority ค่ะ ความพอเพียง ความผาสุกของครอบครัวของน้องแป้ง คงเริ่มที่วินัยการออมเป็นอันดับแรก คงต้องถามความรู้สึกของน้องแป้งแล้วล่ะค่ะ ว่าในการสร้างวินัยทางการออม น้องแป้งมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็ตั้งแต่หนูได้ออมมาก็ รู้สึกว่า ใช้ไว้เอาเงินไว้ใช้ในเวลาจำเป็น ไม่ควรใช้เรื่อยเปื่อย มีอะไรก็เก็บตังค์ซื้อเองไม่ขอเงินพ่อแม่ค่ะ
ค่ะ น้องแป้งออมไว้เพื่ออะไรลูก
ไว้ใช้ในยามฉุกเฉินหรือจำเป็นค่ะ
พี่วรนุชครับในแนวคิดเรื่องการออมที่น้องแป้งเล่าให้ฟัง มีความคาดหวังไปไกลถึงขั้นการศึกษาของตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็เข้าใจว่าเริ่มปูพื้นฐานการสร้างวินัยทางการเงินให้กับตัวเองแล้วล่ะ ในแง่ของพี่วรนุชมองว่า แนวคิดเรื่องการออมเนี่ยมันจะนำไปสู่การสร้างความผาสุกครอบครัวในเรื่องอื่นในเรื่องอะไรบ้าง
มีที่ในการออมของเราก็มีแบบถ้าเกิดเราเก็บเงินออมได้หรือสอนให้ลูกรู้จักเก็บเงินออมเราก็มีประโยชน์ในข้างหน้าอย่างที่ลูกสาวพูดเมื่อกี้นี้แต่ในครอบครัวเนี่ยเราก็จะไม่มีหนี้มีสินจะได้อยู่อย่างพอเพียงเรามีเงินเราไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครมาใช้ตรงนี้ไม่ต้องไปกู้นอกระบบมาใช้เราใช้ในเงินออมของเราได้ถ้าเรารู้จักออมเงินเก็บไว้หรือทำบัญชีออมอย่างเงี้ยเราจะรู้รายรับรายจ่ายแล้ววันหนึ่งเราใช้เท่าไหร่ทำเท่าไหร่เรามีเงินเข้ามาเท่าไหร่
ครับ ครับ
จ้ะก็จะได้รู้สึกแบบ ความภูมิใจว่าเราสามารถเก็บเงินได้ลูกก็จะได้มีความภูมิใจเราเก็บเงินได้นะ เราทำเหมือนคนอื่นได้นะเราไม่เป็นหนี้เป็นสินเหมือนคนอื่นเขา
พี่วรนุชครับในแนวคิดหลายๆคนมองว่า เรื่องโภชนาการเนี่ย เด็กจะไม่มีโอกาสได้เรียนรู้จากสถาบันการศึกษาเท่าไหร่
ค่ะ
การปรุงอาหารสูตรอาหารวัสดุนี้ใช้ได้ใช้เมื่อไหร่ปอกยังไงเก็บยังไงเนี่ย คุณนุชคิดยังไงในการที่จะเติมเต็มในเรื่องของโภชนาศาสตร์ให้กับลูก ครับ
อย่างเวลาเราเข้าครัวอย่างเงี้ย
ครับ
เราจะเรียกเขาเข้ามาดู
ครับ
ว่าทำอย่างนี้นะอันนี้หั่นอย่างนี้นี่ทำอย่างนี้นะปลาเราทำอย่างนี้นะหมูเราหั่นอย่างนี้นะให้เขาดู
ครับ
สอนเขาทำถ้าเราไม่สอนเขาทำเขาก็จะทำไม่ได้ทำไม่เป็นเราต้องสอนเขาทุกอย่างที่ว่าเขายังไม่เรียนรู้ที่โรงเรียนไม่มีการสอนเพราะโรงเรียนจะสอนแบบพวกปลูกผักสหกรณ์อะไรเงี้ยสอนให้เด็ก ขายของสหกรณ์แต่เขาจะไม่มีการสอนแบบ ทำอาหารอะไรเงี้ยเราก็ต้องเอาในครัวเรือนของบ้านเรานะเป็นหลักเวลาเราทำอะไรเงี้ยเราก็เรียกลูกเข้ามาดูนะเรียกเขามาช่วยทำนะ
ครับ
เหมือนกับว่าสอนเขาไปด้วยให้เขาทำเป็นด้วยเขาเรียนรู้ไปด้วยอะค่ะ
ใน อีกมุมมองหนึ่งคือเรื่องอาชีพ คุณวรนุชเนื่องจากวันนี้เนี่ยต้องเรียนว่าในพื้นที่อยุธยา นโยบายรัฐบาล ก็บริหารโดยยึดเอาทรัพยากรน้ำ
ค่ะ
ซึ่งบางพื้นที่เนี่ยเรา ปลูกข้าวไม่ได้อีกแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เพราะมีข้อจำกัดเรื่องน้ำเนี่ย การปรับเปลี่ยนความคิดใหม่สำหรับ น้องแป้งในอนาคตที่จะเป็น ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ค่ะ
ที่ต้องเรียนรู้การปลูกพืชอย่างอื่นเนี่ย พี่วรนุชคิดยังไง
ก็ต้องสอนเขาแล้วก็พาไปดูว่าการปลูกพืชทดแทนน้ำน้อยเนี่ยหรือการเลี้ยงสัตว์อย่างเงี้ยสัตว์ชนิดไหนที่สามารถอยู่น้ำน้อยได้
ครับ
สัตว์หรือปลูกพืชชนิดไหนที่ต้องการใช้น้ำน้อยแล้วเก็บผลิตผลได้ไวและนำไปขายได้นำเงินมาเก็บเป็นเงินออมของเขาได้เราจะสอนเขาตรงนี้
คุณนุชเคยตั้งคำถามให้น้องแป้งไปถามครูแล้วมาบอกเรา เลี้ยงไก่ยังไง
เคยค่ะเคย
แล้วเป็นไง
การปลูกเห็ดแล้วกันเพราะตอนนี้ในหมู่บ้านเราบ้านใหญ่เนี่ยตอนนี้ปลูกเห็ดกันเยอะมาก
ครับ ครับ
เริ่มต้นจากโรงเรียนวัฒนานใต้ก่อนเลยเป็นจุดเริ่มต้นของการปลูกเห็ด
ครับ ครับ
เราก็นำ ให้ลูกเนี่ยไปถามว่า ครูปลูกยังไงซื้อเห็ดจากไหนทำโรงเรือนยังไง
ครับ ครับ
ครั้งก็ลูกก็จะพาไปดู แม่ไปดูก็ไปดูกับลูกไปดูวิธีทำจากเขาแล้วก็เอามาทำเป็นตัวอย่างที่บ้านเรา
ครับ ครับ
พอปลูกเห็ดเสร็จก็กินในบ้านในครัวเรือนเสร็จแล้วเหลือก็ให้ลูกนำไปขาย
น้องแป้งเอาอะไรจากบ้านที่คุณแม่เก่งไปบอกเพื่อนๆทราบว่าคุณแม่เคยขายกล้วยน้ำว้าให้กับโรงเรียน
ค่ะ
น้องแป้งเอาอะไรไปจากบ้านไปสอนนักเรียนหรือว่าไปบอกเพื่อนๆที่น้องแป้งภูมิใจ
ก็ ไปบอกคุณพ่อว่าหนูก็ขายของได้เหมือนคุณแม่ เคยออกไปขายกับคุณแม่แล้วก็ได้ตังค์เป็นของตัวเองมีเงินออมไว้เป็นของตัวเอง
เคยเอาผลิตผลของคุณแม่กล้วยน้ำว้าหวานๆสุกงอมหวีหนึ่งหลายลูกไปอวด เพื่อนนักเรียนว่านี่ปลูกโดยคุณแม่
เคยค่ะ
แล้วรู้สึกไงภูมิใจ
ภูมิใจค่ะ
ดีใจ
ค่ะ
เคยกลับมาบอกคุณแม่ไหมว่าความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยตัวเองภูมิใจยังไง
เคยค่ะ
เคย คุณมนุษย์มีอะไรฝากท่านผู้ชมไหมครับในฐานะที่เป็นต้นแบบครอบครัวผาสุก จากครอบครัวเล็กๆนะครับมี น้องแป้งเรียนอยู่ ชั้นมัธยม
ชั้นมั
นะครับ
ชั้น
แล้วก็เริ่มสร้างชีวิตด้วยการออม
ค่ะ
แล้วก็ผนึกกำลังกันเพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันครับ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดเรามีแบบแนวคิดในครอบครัวเราเริ่มจากการออมจากสอนลูกสอนหลานเราหรือสอนลูกหลานเราทั้งท่านผู้ชมในบ้านหรือทั้งทางบ้านทางนี้ถ้าเราสอนไปแล้วเราสอนเขารู้จักการออมอนาคตข้างหน้าเขาก็จะรู้จักว่าการเก็บเงินการออมเป็นยังไงการนำผักสวนครัวในบ้านนำพืชผลในบ้านไปขายการที่เขาได้รับเงินอ่ะเขาจะภูมิใจเขาจะดีใจสอนเขาให้เขารู้จักการออมการเก็บเงินเขาจะรู้ว่าสิ่งนั้นมีค่าสำหรับเขามากแค่ไหนกับการที่เขาได้รับอันนั้นมา
น้องแป้งมีอะไรฝากเพื่อนๆที่ดูรายการไหมครับ
ก็อยากให้เพื่อนๆ รู้ว่าออมเงินไว้ใช้เองจะซื้ออะไรก็เก็บออมไว้ซื้อเองโดยไม่ต้องขอตังค์คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ครับเรียนท่านผู้ชมครับวันนี้ทางรายการทางสายใหม่ได้นำเสนอ ครอบครัวผาสุกในมิติการสร้างอยู่2เรื่องหลักๆด้วยกัน ในเรื่องแรกคือการพึ่งพากันในการเรียนรู้เพื่อนำไปสู่ทางเลือกอาชีพใหม่ในอนาคตร่วมกันในส่วนที่ผู้ปกครองไม่รู้ในส่วนที่เด็กไม่รู้ก็จะเรียนรู้โดยใช้กลไกของสหกรณ์ โรงเรียนเป็นตัวขับเคลื่อน ในประเด็นที่2ซึ่งเป็นหัวใจหลักก็คือ อุดมการณ์ด้านสหกรณ์ในการพึ่งพากันซึ่งเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีในสังคมไทยมาโดยตลอดสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อนำไปสู่การสร้างอาชีพใหม่ทดแทนในกรณีที่ประเทศเราประสบปัญหาไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติหรือความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นในภาคการเกษตรครับ
เสียดายนะคะ วันนี้เวลาของทางรายการต้องหมดลงแล้ว ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณครอบครัวผาสุกครอบครัวของคุณวรนุชและเด็กหญิงอารยาจันทโรจน์นะคะ ขอกราบขอบพระคุณที่ร่วมรายการค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และขอกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวอ่อนหวานจากสหกรณ์การเกษตรผักไห่จำกัด ปุ๋ยเต็มเม็ด คุณภาพเต็มสูตรปุ๋ยตาพิราบตะวันแดง จากบริษัทสหการเกษตรไทยรุ่งเรืองจำกัด คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการทางสายใหม่ รายการร่วมกันคิด พิชิตเป้าหมายร่วมกัน ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทางสถานีโทรทัศน์ Miracle Channel ค่ะ หรือสามารถรับชมรายการย้อนหลังผ่านแฟนเพจตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ วันนี้เราทั้ง 4 คนต้องขออำลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ เราพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สหกรณ์เป็นการรวมหมู่กู้เศรษฐกิจพึ่งพาตนเอง สหกรณ์รวมกันเป็นเมือง เมืองสหกรณ์เกษตรเพียงพอ สอดประสานเข้าในส่วนกลางสร้างความเป็นธรรมผู้ผลิตบริโภค